สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ สุดสัปดาห์นี้แอดวันก็ตามเก็บเรื่องธารธารารักนิรันดร์นะคะ สนุกจริงๆเลย อย่าพลาดชมกันนะคะ สามารถจะดูได้ทั้ง 2 แพลตฟอร์มเลยค่ะ นั่นก็คือที่ iQIYI แล้วก็ที่ WeTV Thailand นะคะก็ต้องบอกว่าผู้หญิงอย่างเจียงฉือเนาะในเรื่องนี้เป็นเด็กผู้หญิงที่น่ารักนะคะ เป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆที่ไม่เพียงแต่สวยแล้วก็ยิ้มทีไรก็แบบมีชีวิตชีวาโลกทั้งโลกสดใสขึ้นมาเลยทีเดียวค่ะ มีความน่ารักมากๆนะคะ แล้วก็ยังรู้วิธีการพูดเพื่อจะแสดงความคิดเห็นของนางอีกด้วยค่ะ นางก็ไม่ใช่สาวชาวป่าที่เกเรอะไรนะคะ เป็นสาวสวยสาวน้อยที่มีจิตใจละเอียดอ่อนนะคะ ไม่น่าแปลกใจเลยค่ะที่เจียงฉือของพวกเรานั้นจะสามารถทำให้ตัวเอกชายทั้งสองคนนะคะ แบบเกิดความรักขึ้นมาได้นะคะ ตกลงไปในหลุมนะคะ ตกหลุมรักเจียงฉือด้วยกันทั้งคู่ไม่ว่าจะเป็นเว่ยเจ้าหรือว่าจะเป็นทางด้านของเพยเหยียนนะคะ นี่แหละค่ะ ก็เป็นสาวน้อยที่นิสัยแบบนี้ก็จะได้เป็นนางเอกนะคะ ทีนี้เมื่อต้องเผชิญหน้ากับคนที่หยาบคายแล้วก็เรื่องราวที่มันเป็นเรื่องร้ายๆเนี่ยนางเอกของพวกเราสังเกตได้เลยว่านางไม่เคยถอยเลยนะคะ ตรงกันข้ามค่ะ นางกลับแสดงความกล้าหาญเป็นอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็แสดงเขาเรียกว่า positive thinking นะคะ ก็คือค่านิยมเชิงบวกในใจของนางเนี่ยออกมาด้วยนะคะ เนี่ยแหละค่ะ คุณสมบัติของนางเอกนะคะ อย่างในฉากที่มีการเล่นกู่ฉินนะเพื่อนๆทางด้านของท่านเจียงนะคะ ก็ยังบอกว่าเนี่ยนางนั้นไม่เคยได้ยินเพลงอะไรที่ไพเราะเช่นนี้มาก่อนเลยนะคะ ทีนี้ทางด้านของเพยเหยียนนั้นก็เลยบอกว่าไอ้เพลงนี้มันเกี่ยวกับความเจ็บปวดนะในช่วงเวลาที่ทุกข์ยากหลายๆปีที่ผ่านมา ซึ่งใบหน้าของเจียงฉือเองก็อินกับเพลงมากๆเลยนะคะ แสดงสีหน้าเศร้ามากๆ แล้วก็คิดถึงนะคะ ฉากที่มีการฆ่าฟันทำลายล้าง แล้วก็แบบมีความตายเกิดขึ้นอะไรเนี่ยค่ะ นี้ในเวลานั้นนะคะ ในฉากนี้ก็จะมีเหมือนกับ คนที่ไม่มีการศึกษานะคะ ประมาณ2คนน่ะที่อยู่ร่วมกันอยู่ในฉากนี้ด้วยนะคะ พอพวกเขาได้ฟังเพลงแล้วก็คือมีเงินเข้ามาฟังเท่านั้น แต่ว่าพอฟังนะคะ ก็ไม่ได้ฟังจนจบแบบตั้งใจ แต่ก็พูดบอกว่าเนี่ยมันเป็น แบบมาบรรเลงทำไมอ่ะเพลงที่มันเศร้าเพลงโชคร้ายอะไรขนาดนี้มาบรรเลงให้พวกเขาฟังเดี๋ยวก็นำความโชคร้ายมาให้นะคะ ซึ่งณจุดนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นคนที่มี การศึกษาน้อยแล้วกันแล้วก็เป็นคนที่หยาบคายแล้วก็ไม่รู้นะคะไม่รู้ถึงความสง่างามของผู้ที่ได้ประพันธ์เพลงนี้ออกมาแล้วก็เรื่องราวของสิ่งที่เป็นแฝงอยู่ในงานวรรณกรรมนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วนางเอกของพวกเรานะคะก็ไม่ทนค่ะ ก็บอกว่าแบบก็คือด่าไปเลยนั่นเองนะคะซึ่งณจุดนี้ก็ทำให้นางเอกของพวกเรานั้นนะคะก็ถือได้ว่าถูกใจคนหลายๆคนรวมทั้งผู้ที่กำลังเล่นกู่ฉินอยู่ด้วยนะคะก็เป็นผู้หญิงที่ต่อมาก็แบบให้ความสนิทใกล้ชิดกับนางเอกแล้วก็เป็นคนที่มีความเกี่ยวพันกับนางเอกกับในแง่ของฝ่ายของอาจารย์เนาะก็เป็นเหมือนกับพี่น้องแซ่เหยียนอะไรแบบนี้คือรู้จักนะนะคะแล้วก็อาจารย์ของนางเอกนั้นก็เป็นหนึ่งในแซ่เหยียนเช่นเดียวกันซึ่งเคยเป็นสาวรับใช้นะคะนางกำนันของ ฉีอ๋องมาก่อนนั่นเองนะคะโอ้ยมีความซับซ้อนมาเรื่อยๆค่ะประโยคนะคะที่เจียงฉือใช้ด่าผู้ชายสองคนนั้นเนาะที่ไม่มีมารยาทในตอนที่เขากำลังมีการเล่นกู่ฉินกันอยู่นะคะนางเอกของพวกเราก็พูดนะคะบอกว่านี่คนเหล่านี้ล้วนเป็นแขกที่มีความรู้แล้วก็สง่างามเนี่ยมันก็ไม่ใช่ครั้งแรกหรอกเนาะที่แบบพวกคุณสองคนอะไรเงี้ยมาดื่มไวน์ในสถานหรูๆแห่งนี้ใช่หรือไม่นะคะก็คือเป็นการตบหน้าไอ้ผู้ชายสองคนนั้นไปประมาณว่าโอ๊ยเพิ่งจะเข้ามาที่นี่เป็นครั้งแรกหรือเปล่านะคะมาดื่มเหล้าอะไรที่เนี่ยเพราะว่าที่นี้ส่วนใหญ่แล้วแขกทุกคนเป็นผู้ที่มีความรู้แล้วก็ความสง่างามไม่มีใครเขาพูดแทรกแล้วก็พูดอะไรที่เป็นถ้อยคำหยาบๆแบบที่พวกเจ้าสองคนนั้นพูดมานะคะซึ่งณประโยคนี้นะคะนางเอกของพวกเรานั้นก็ได้สอนบทเรียนให้กับคนที่ไม่มีเหตุมีผลนะอย่างชัดเจนเลยแล้วก็พูดมาดังมากๆเลยนะคะก็คำว่าแขกผู้มีความรู้และสง่างามเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นการกระแทกหน้าของไอ้สองคนนะคะคือด่าไปในทางตรงกันข้ามก็คือท่านทั้งสองคนเนี่ยเป็นคนที่แบบไม่มีความรู้นะคะโง่แล้วยังจะแบบว่าน่าเกลียดอีกอะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะซึ่งก็เป็นคำที่เป็นคำคมนะคะประโยคนี้เก็บไปใช้ได้นะคะหมายความว่าคือเราก็ใช้ในความหมายแบบที่นางเอกใช้แต่ว่าเปลี่ยนคำให้มันทันสมัยนิดหน่อยนะคะโดยปกติแล้วเนาะไอ้คำที่ว่าแขกผู้มีความรู้และสง่างามเนี่ยเจียงฉือใช้คำสี่คำนี้นะคะเพื่ออธิบายความ เป็นภายนอกเอาง่ายๆค่ะอธิบายบุคลิกลักษณะนะคะแล้วก็ณฉากนี้ก็มีไปแอบยกนิ้วให้ทางด้านของเพ่ยเหยียนด้วยเช่นเดียวกันนะคะส่วนทางด้านของพระเอกเองก็รู้สึกแบบมีความสุขเนาะมียกยิ้มมุมปากนะคะเมื่อได้ยินคำพูดของเจียงฉือด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วคำพูดประโยคนี้ของเจียงฉือก็ทำให้ผู้ชายถึงสองคนนะคะก็คือเพ่ยเหยียนแล้วก็พระเอกของพวกเรานั้นก็รู้สึก ทึ่ง ในตัวนางเอกเข้าไปอีกนะคะคนในสมัยโบราณนะคะกว่าที่จะได้รับคำชมว่าเป็นผู้รู้หนังสือแล้วก็เป็นผู้ที่สง่างามอะไรแบบนี้ก็จะต้องเป็นผู้ที่สามารถนะคะจะมีการสร้างสรรค์ในเรื่องของงานวรรณกรรมหรือไม่ก็ต้องรู้นะคะในผลงานของกวีนักปราชญ์ที่มีชื่อเสียงจนสามารถจะแบบเอามาถกเถียงแล้วก็พูดคุยกันได้นะคะแล้วก็สามารถถ้าเขียนบทความเขียนบทกวีแล้วก็มีงานแต่งหนังสืออะไรอื่นๆอีกเนี่ยอันนี้จะเรียกว่าเป็นผู้ที่มีความรู้ทางวัฒนธรรมที่ลึกซึ้งแล้วก็มีความเข้าใจในเชิงลึกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วคำนี้ในสมัยจีนโบราณเนี่ยก็ถือได้ว่ามีความหมายในเชิงลึกมากๆเลยกับคำว่าผู้รู้หนังสือนะคะสำหรับในเรื่องธารธารารักนิรันดร์เนี่ยนะคะพวกเราจะได้เห็นถึงบรรยากาศแปลกใหม่ของการดูละครนะเพราะว่าในเรื่องนะคะมันแสดงถึงความสัมพันธ์ระหว่างคนหนุ่มสาวอะค่ะที่มีความสามารถแล้วก็มีหน้าตาดีนะคะก็คือเอาแค่ตัวเอกชาย2ตัวนะคะแล้วก็นางเอกของพวกเราอะไรแบบนี้ค่ะซึ่งพวกเขานั้นบวกช่วยเหลียงไปด้วยอีกคนหนึ่งก็ได้เพราะว่าพวกเขาทั้ง4คนนี้นะคะไม่ได้มีพื้นฐานที่แบบว่าเกิดแล้วก็เจริญเติบโตมาด้วยกันเลยไม่ใช่เลยนะคะพวกเขานั้นเป็นเหมือนคนแปลกหน้านะคะที่อยู่ๆก็เอาละต้องมีเรื่องให้เข้ามาแล้วก็พบปะพูดคุยแล้วก็แหมถึงแม้ว่าจะในลักษณะไหนก็ตามศัตรูไม่ศัตรูก็ตามแต่ว่าก็สร้างความคุ้นเคยนะคะถือว่าทั้ง4ท่านนี้ก็ทำความรู้จักกันและกันนั่นเองนะคะทีนี้ค่ะในจุดนี้นะคะมันก็ทำให้พวกเราแบบดูแล้วดีคือบางเรื่องส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะมีความลำเอียงมาก่อนนะคะก็คือเหมือนกับสมมตินางเอกจะได้เจอกับพระเอกมาก่อนแล้วก็แบบมีใจให้พระเอกเรียบร้อยแล้วแล้วค่อยมาเจอตัวละครผู้ชายตัวโน้นตัวนี้นะคะแต่ว่าสำหรับเรื่องธารธารารักนิรันดร์แล้วไม่ใช่ค่ะก็คือตัวของพระเอกแล้วก็พระรองหนึ่งเนี่ยพวกเขาก็ได้เจอกันในช่วงเวลาที่แบบโอ้แทบคือวันเดียวกันเอาง่ายๆเลยได้รู้จักได้อะไรเงี้ยได้อยู่ในวันเดียวกันนะคะแล้วก็มันก็ไม่มีอะไรเลยที่จะมาทำให้เกิดความลำเอียงนะคะจากทางนางเอกได้ก่อนนะคะแต่ว่าเป็นเรื่องราวที่นางเอกของพวกเราค่อยๆต่อจิ๊กซอว์เข้ามาแล้วก็มองเห็นทุกอย่างอย่างแจ่มแจ้งนะคะโดยที่นางเอกของพวกเรานั้นก็มันยังไงดีล่ะคือนางเอกไม่ได้ต้องการจะแสวงหาความร่ำรวยหรือแสวงหาอำนาจทำให้นางเอกของพวกเราก็ไม่มีอะไรที่จะมาเป็นตัวเขาเรียกว่าตัวทำให้นางเอกของพวกเรามีความลำเอียงอะไรแบบนี้นะคะยกเว้นอย่างเดียวก็คือความรักให้กับอาจารย์เพราะว่านางกับอาจารย์มีกันแค่2คนเท่านั้นนั่นเองเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เรื่องทุกอย่างนะคะเกี่ยวกับความกตัญญูนางเอกของพวกเราก็เลยต้องอยู่นะคะกับทางด้านเผยเหยียนค่อนข้างจะนานในช่วงเริ่มต้นแต่สิ่งที่เผยเหยียนทำนะคะนางเอกของพวกเราก็ค่อยๆจับมาเรียงร้อยกันมาแล้วก็รู้ถึงเหตุผลต่างๆนะคะก็ทำให้นางเอกก็รู้ว่าเฮ้ย มีแต่จุดประสงค์ทั้งนั้นเลยนะคะ ก็ทำให้เกิดความไม่สบายใจขึ้นมานั่นเองนะคะสำหรับตัวละครเพอเหยียนเองนะคะ ก็เป็นผู้ชายที่มีความคิดที่ลึกซึ้งนะคะ เขานั้นมีความรับผิดชอบต่อตระกูลของเขาแล้วก็ต่อเรื่องราว ซึ่งก็ดูเหมือนดีเนาะจริงๆแล้ว แล้วเขาก็มีรสนิยมที่ดีแล้วก็ชอบฟังเพลงด้วยนะคะ ซึ่งณจุดนี้ก็บอกได้เลยว่าแบบ มีคุณสมบัติที่เด่นๆดีๆเนี่ยไม่น้อยไปกว่าเว่ยเจ้าเลยเช่นเดียวกันนะคะ แต่อย่างไรก็ตามทั้งคู่นี้เดี๋ยวเขาก็มาอยู่ทีมเดียวกัน เพราะฉะนั้นพวกเรา ก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะคะ เพียงแต่ว่าพอดูไปแล้วเราก็จะได้เห็นอย่างชัดเจนแล้วว่าโอเคนางเอกของพวกเรานั้นเอาแค่ประเด็นว่านางเอกทำไมเป็นที่รักของผู้ชายทั้งสองคนนะคะ นั่นก็คือนางเอกของพวกเรานั้นมีจิตใจที่ดีแล้วก็มีความฉลาดฉลาดพูด ฉลาดคิดแล้วก็แบบมีความกล้าหาญด้วยนะคะ แล้วก็มีความสวยน่ารักสดใสค่ะ ก็คือนางเอกของพวกเราค่อนข้างจะมีความอยากแสวงหาอิสระนะคะ อิสระภาพ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้ชายสองคนเนี่ยไม่มีเลยอะนะคะโอ้ก็เป็นอะไรที่ยิ่งดูก็ยิ่งซาบซึ้งนะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆท่านใดยังไม่ได้เริ่มดู อย่าลืมมาดูพร้อมๆกันนะคะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ แล้วก็เดี๋ยวถ้าไปเจอนะคะคำพูดประโยคอะไรเล่นสำนวนดีๆ อะไรเดี๋ยวก็จะมา ตีความกันต่อนะคะ สนุกดีค่ะไม่ว่าจะเป็นคำพูดของนางเอกพระเอกแล้วก็เพ่ยเหยียนรวมทั้งตัวละครอื่นๆด้วยนะคะ อย่างฮ่องตงฮ่องเต้อะไรแบบนี้นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ